เดี๋ยวให้ลูกชายปล่อยนะครับ มาปล่อยปลาครับมือนี่ เห็นยางไหมลูก
อุ้ยตึงเปี้ยเลย
<laughs> มีปัญญาแก่บ่เนาะ
อืม
พิมพ์ลองดึงอันนั้นออกดิ ดึงที่มันขอดขอดนะ ตรงๆแล้วมันจะหลุดพรุดออกมาไหม ไม่ดึงถุงนะลูก ดึงถุงดึงปากถุงขึ้นเลย ลองดูดิ เอ้ยปลาจะตายเอาดึงออกเออได้ไหม
มันไม่ออกมาโคตรแน่นเลย
โอ้เหงือดไหล เอาเอาลองดิ
แน่นทั้งยางเลยนะ
ก็ปลาเห็นเขานะพันพันพันถุงก่อนแล้วเขาเอายางมารัดนะแสดงว่า
งัดยาก
ยางมันต้องอยู่ ข้างนอก
แม่นแล้วยางมาโคตรแน่นเลย ไม่ได้แน่นหรอก
เห็นไหม มันมีเงื่อนง่ายๆเออเห็นไหม มันก็ดึงออกก็ได้ปลาอะไรพรึดเลยนะ นั่นโอ้ย แล้วเอาแช่น้ำไปนะครับปรับสภาพ นานแล้วนะครับประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้ว ค่อยๆปล่อยลูก เทไหลจ้วกลงไปนะ มันมีปลา มันจะมีตัวนอนผวาเห็นไหมนะ โอ้ ตกใจ นั่นแหละ ไหลลงไปทีเดียว เออมีค้างไหม ไม่มี มันตายหรือเปล่าตัวนั้นนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่ เห็นเห็นเงื่อนหรือยังเมื่อกี้นี่
อืม
เห็นปะ
เป็นยัง
ปมเงื่อนมันอยู่ตรงไหน
กำไว้
มันเหมือนเขาเอาอันนั้นไปของกึกไว้ตรง
ใช่
นั้นเฉย
ยืดบ่พอเลย นี่ยางเส้นหน่อยนี่ยางเส้นใหญ่อยู่นี่
ๆ เสียเวลาแกะถุง
มันหมุดออกของมือ เออ